As a Christian, we have this mindset
ในฐานะของคริสเตียนเราก็จำเป็นจะต้องมีแนวความคิดแบบนี้เอาไว้เสมอ
that I no longer live on my own terms.
ว่าเราไม่สามารถดำเนินชีวิตตามใจของเราตามสิ่งที่เราอยากทำเองได้
I live according to how the Lord Jesus wants me to live.
ฉันตอนนี้ต้องดำเนินชีวิตตามแนวทางตามวิธีที่พระเยซูคริสต์ต้องการเท่านั้น
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth,
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
where we want to wish you all a very happy, happy new year.
เราก็อยากจะสุขสันต์วันปีใหม่กับทุกๆคนก่อนนะครับ
I hope you're full of expectation according to the Word of God for this year.
ผมหวังว่าในปีนี้ถ้าเราดูจากถ้อยคำของพระเจ้าแล้วทุกคนน่าจะมีความคาดหวังอย่างเต็มเปี่ยมเลยว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น
Now, I want to remind you of the truth you already know,
ผมเองก็อยากจะย้ำกับคุณถึงความจริงที่คุณเองก็รู้อยู่แล้ว
that God has a good plan for you this year.
ว่าในปีนี้พระเจ้าก็มีแผนการที่ดีไว้ให้กับคุณ
And by the help of the Word of God and the Holy Spirit,
และด้วยความช่วยเหลือจากถ้อยคำของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์
let's go deeper and deeper into God's plan and purpose this year.
ผมก็อยากจะหนุนใจให้เราก้าวลึกลงไปเรื่อยๆในแผนการและจุดประสงค์ของพระเจ้าสำหรับปีนี้
There will be challenges.
ยังไงก็ตามมันก็คงจะมีเรื่องน่าท้าทายเกิด ขึ้น
But if we have prepared our hearts with the Word of God, we will overcome them all.
แต่ถ้าเราเตรียมใจของเราให้พร้อมด้วยถ้อยคำของพระเจ้าเราสามารถจะเอาชนะความน่าท้าทายทั้งหมดได้เลย
And as a ministry, we want to continue bringing the truth of the gospel to you.
แล้วในภารกิจรับใช้ของเราเราเองก็ยังอยากที่จะนำความจริงของข่าวประเสริฐมาแบ่งปันกับคุณอยู่เสมอ
To equip you, to empower you to live out God's best for your life.
เพื่อที่จะคอยเสริมกำลังคุณเตรียมคุณให้พร้อมที่จะดำเนินชีวิตด้วยสิ่งที่ดีที่สุดที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้คุณ
Beginning from this week,
ก็เริ่มต้นตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป
we will spend time talking about the Holy Spirit.
เราก็จะใช้เวลาที่จะแบ่งปันกันในเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์
Because remember, Jesus said this, that he will ask the Father who will give you the Holy Spirit, who is our helper.
อย่าลืมนะคะพระเยซูได้บอกว่าพระองค์เองจะทูลขอพระบิดาให้พระบิดาประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งจะเป็นผู้ช่วยอีกท่านหนึ่งให้กับท่านตลอดไป
The Christian life is impossible without the Holy Spirit.
ชีวิตคริสเตียนไม่สามารถจะดำเนินไปได้เลยถ้าไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์
And so for some few weeks, we will talk about how to build friendship and walk with the Holy Spirit.
ใน 2-3 สัปดาห์นี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิตของเรา
And as we do so and apply this truth, we will see a great year ahead of us.
และเมื่อเราทำแบบนี้เรานำความจริงนี้ไปฝึกฝนที่จะทำตามทุกๆวันเราจะได้เห็นว่าปีนี้เป็นปีที่ดีกว่าอย่างแน่นอน
Because the Holy Spirit knows how to lead us into victory and fruitfulness.
เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถที่จะนำเราไปสู่ชีวิตแห่งชัยชนะและการเกิดผลอย่างมากมายได้
And so let's learn these truths and fully intend to apply these truths in our daily life.
อยากจะหนุนใจให้เราที่จะเปิดใจเรียนรู้ในความจริงนี้และก็นำความจริงนี้เนี่ยไปฝึกฝนใช้ในการดำเนินชีวิตทุกวัน ด้วย
And please don't forget to share this video with your loved ones.
ยังไงอย่าลืมที่จะแชร์วิดีโอนี้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ
You know, we have to understand that our life is not our own.
เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าชีวิตของเราในทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นของตัวเราเองอีกต่อไปแล้ว
Our life belongs to God.
ชีวิตของเราเป็นของพระเจ้า
You know, one of the things we as Christians say is this.
อย่างหนึ่งที่เราซึ่งเป็นคริสเตียนมักจะพูดกันเสมอก็คือ
Jesus is my Savior and my Lord.
พระเยซูทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของฉันและเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของฉัน
Lord means He owns us. He is the master of our lives.
คำว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือว่าเจ้านายตรงนี้หมายถึงพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตของเรา
And so as a Christian, we have this mindset
ในฐานะของคริสเตียนเราก็จำเป็นจะต้องมีแนวความคิดแบบนี้เอาไว้เสมอ
that I no longer live on my own terms.
ว่าเราไม่สามารถดำเนินชีวิตตามใจของเราตามสิ่งที่เราอยากทำเองได้
I live according to how the Lord Jesus wants me to live.
ฉันตอนนี้ต้องดำเนินชีวิตตามแนวทางตามวิธีที่พระเยซูคริสต์ต้องการเท่านั้น
And to live this kind of life, only the Holy Spirit can help us and empower us.
และการดำเนินชีวิตแบบนี้มีแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะสามารถช่วยเราแล้วก็คอยส่งเสริมพลังเราให้ดำเนินชีวิตต่อไปได้
You know, we need to take our lives and give the Holy Spirit full control of our lives.
เราจำเป็นต้องเปิดชีวิตของเราออกกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และอนุญาตให้พระองค์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะควบคุมทุกอย่างในชีวิตของเราได้เลย
In Romans 8:14, the scripture says,
ในโรมบทที่8ข้อ14พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ว่า
"For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God."
เพราะพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำผู้ใดผู้นั้นก็เป็นบุตรของ พระเจ้า
You know, another version says it like this.
อีกฉบับหนึ่งได้แปลเอาไว้ว่า
Those who are children of God can be led by the Spirit of God.
ผู้ที่เป็นลูกของพระเจ้าก็สามารถจะได้รับการนำจากพระเจ้า ได้
You know, this is one of the greatest Blessings we have in our lives.
ตรงนี้ถือว่าเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยในชีวิตของ เรา
That the very Spirit of God lives in us,
ที่พระวิญญาณของพระเจ้าเองเลยเนี่ยอาศัยอยู่ใน เรา
and He wants to lead our lives.
และพระองค์เองก็ต้องการที่จะนำพาชีวิตของเราต่อไป
Lead our lives into the good plan God has for us.
พระองค์เองอยากจะนำพาชีวิตของเราเนี่ยให้เข้าไปถึงแผนการของพระเจ้าซึ่งเป็นแผนการที่ดี
So as we begin this new year,
เมื่อเรานั้นกำลังเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกัน
let's say to the Holy Spirit,
อยากจะให้เราบอกกับพระวิญญาณบริสุทธิ์
I'm not my own.
ว่าลูกไม่ได้เป็นเจ้าของตัวเองอีก แล้ว
I don't lead my own life.
ลูกจึงไม่ได้นำชีวิตตัวเองอีกต่อ ไป
Holy Spirit, I give you full control of my life. Lead me into the plan of God.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ลูกอนุญาตให้พระองค์ที่จะเป็นผู้ควบคุมเหนือชีวิตของลูกในทุกๆอย่างขอพระองค์ทรงนำลูกไปในแผนการของพระเจ้าด้วย
And as we're led by the Holy Spirit,
และเมื่อเรายอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเรา
we will see the plan of God unfold step by step in our lives.
เราจะได้เห็นแผนการของพระเจ้าที่เปิดเผยออกมาทีละนิดทีละนิดในชีวิตของเรา
Now, remember this, we have to learn how the Holy Spirit leads us.
อย่าลืมนะว่าเราจำเป็นต้องเรียนรู้ด้วยว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงนำเราอย่างไรด้วยวิธีไหน
And many Christians don't have a biblical understanding of this truth.
และคริสเตียนหลายๆคนเองก็ยังขาดความเข้าใจในความจริงเรื่องนี้อยู่
And so because of that, many Christians run after prophecies.
ก็เลยทำให้คริสเตียนหลายๆคนเนี่ยวิ่งไล่ตามคำเผยพระวจนะ
Now, of course, prophecy has its place in our Christian life.
แต่การเผยพระวจนะนั้นก็ยังมีบทบาทที่สำคัญในชีวิตของคริสเตียนอยู่
But we must understand that now in the new covenant, the Holy Spirit lives in every believer.
แต่เราต้องเข้าใจด้วยว่าตอนนี้ในพันธสัญญาใหม่เนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อยู่ในผู้เชื่อทุกคน แล้ว
And we are no longer primarily led by prophecies.
วิธีหลักๆที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราพระองค์ไม่ได้ใช้การนำโดยผ่านทางคำเผยพระวจนะ
Asking, other people, what God wants us to do. How does God want me to live? Where does God want me to go?
ก็คือการที่เราไปถามกับคนคนหนึ่งว่าเอ๊ะพระเจ้าเนี่ยมีแผนการยังไงให้กับฉันพระเจ้าต้องการให้ฉันทำอะไรพระเจ้าต้องการให้ฉันไปที่ไหน
That's not the life of a believer in the new covenant.
ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่รูปแบบการดำเนินชีวิตของคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่อีก แล้ว
Now, I'll show you 1 Corinthians 14:3 here.
เดี๋ยวผมจะให้คุณดูใน1โครินธ์บทที่14ข้อ3
Notice it says, but he who prophesies speaks edification and exhortation and comfort to man.
ฝ่ายผู้ที่เผยพระวจนะนั้นพูดกับมนุษย์ทำให้เขาเจริญขึ้นเป็นที่หนุนจิตชูใจ
And so In the New Covenant, prophecy is not only predicting the future.
เราจะเห็นว่าในพันธสัญญาใหม่การเผยพระวจนะเนี่ยไม่ได้เป็นการเผยพระวจนะถึงเรื่องที่จะเกิดในอนาคตเท่านั้น
And I'm not saying that God will not use people in the New Covenant to predict the future.
แต่ผมไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะไม่ใช้ผู้คนในปัจจุบันนี้ในการที่จะเผยพระวจนะหรือทำนายถึงอนาคต
But notice the simple gift of prophecy here.
แต่อยากจะให้เราดูว่าของประทานในด้านการเผยพระวจนะตรงนี้เนี่ยพูดเอาไว้อย่างไร
Is when the Spirit of God inspires a believer
คือเมื่อถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยได้ทำให้เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาในผู้คน
to speak words not from his mind, but from the Holy Spirit.
ซึ่งผู้เชื่อคนนั้นเนี่ยก็จะพูดคำพูดออกมาไม่ได้มาจากความคิดของเขาแต่มาจากแรงบันดาลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์
It does three things.
ก็จะทำให้เกิด3สิ่งนี้ด้วยกัน
Edifies the believer.
อย่างแรกเลยก็คือทำให้ผู้เชื่อเนี่ยรู้สึกว่าได้รับการหนุนจิตชูใจ
Exhorts the believers.
ทำให้ผู้เชื่อเนี่ยได้รู้สึกจำเริญขึ้น
And then comforts the believer.
และทำให้ผู้เชื่อรู้สึกว่าได้รับการปลอบประโลมใจ
So this is the normal gift of prophecy in the New Covenant.
อันนี้ก็คือผลที่เกิดขึ้นจากการเผยพระวจนะในพันธสัญญาใหม่
And so we believe in prophecies.
เราเองก็เชื่อในเรื่องของการเผยพระ วจนะ
But in the New Covenant, because the Holy Spirit dwells in every believer,
แต่เป็นเพราะในพันธสัญญาใหม่ตอนนี้เนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในผู้เชื่อทุกคน แล้ว
we can be individually led by the Holy Spirit.
เราจึงสามารถที่จะได้รับการนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นการส่วนตัว ได้
And not primarily through prophetic predictions.
ดังนั้นวิธีหลักๆเนี่ยไม่ได้ผ่านทางการเผยพระวจนะหรือการทำนายอีก แล้ว
But we don't stop there,
แต่ว่าก็ยังมีอย่างอื่นด้วยนะ
right? We have to understand how the Holy Spirit leads us.
คือหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นต้องเข้าใจเกี่ยวกับวิธีที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ใช้ในการนำเราด้วย
Because many Christians loosely uses the words, the Holy Spirit told me, or the Holy Spirit led me.
เพราะว่าหลายๆ ครั้งที่คริสเตียนเนี่ยมักจะใช้คำพูดตรงนี้พูดจนติดปากว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นำฉันพระวิญญาณบริสุทธิ์บอกกับฉัน
And of course, we all must desire to be led by the Holy Spirit, as I said in the beginning.
คือแต่จริงๆเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วที่เราควรจะมีใจปรารถนาที่อยากจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้นำเราอย่างที่ผมพูดเอาไว้ตั้งแต่แรก
But here's something that we want to understand today,
แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจกันด้วยในวันนี้
right? The Holy Spirit will never lead us in violation of God's written word.
เพราะเป็นไปไม่ได้ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราในลักษณะที่ขัดแย้งหรือว่าไม่ตรงกันกับถ้อยคำของพระเจ้า
That's Never going to happen.
เพราะมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้การนำแบบนี้ไม่ได้มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แน่นอน
If someone is being truly led by the Holy Spirit,
ถ้าคนคนนั้นเขาได้รับการนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆ
that leading will not contradict the written word of God.
การนำนั้นจะต้องไม่ขัดแย้งกับถ้อยคำของพระเจ้าที่บันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์
Any leading you receive in your heart or in your mind,
การนำใดก็ตามที่คุณได้รับในความคิดหรือในจิตใจ
if it is not in line with the Word of God,
ถ้าไม่ตรงกันกับถ้อยคำของพระเจ้า
100% guaranteed it is <laughs> not the Holy Spirit.
เรารับประกัน 100% เลยว่าไม่ได้มาจากการนำ ของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแน่นอน
All right? Look at John 16:13.
ให้เราดูในยอห์นบทที่ 16 ข้อ 13
It says, however, when He, the Spirit of truth, has come, He will guide you into all truth.
เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงจะเสด็จมาพระองค์จะนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวล
Notice the Holy Spirit is called the Spirit of truth.
เห็นไหมครับในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยได้เอ่ยถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณแห่งความจริง
And He will guide you into all truth.
และพระองค์เองก็จะทรงนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวล
So the Holy Spirit always works in line with the truth.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทำงานร่วมกันหรือว่าตรงกันกับความจริงแห่งถ้อยคำเสมอ
He guides us into truth.
พระองค์ก็จะนำเราไปถึงความจริง ด้วย
All right, so the first thing we must understand
อย่างแรกเลยที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจ
is whenever the Holy Spirit leads us,
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเรา
that leading will never violate what God has already written in His Word.
เราสามารถที่จะดูได้เลยว่าการนำนั้นต้องไม่ขัดแย้งกับถ้อยคำของพระเจ้าที่พระองค์บันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์
Right? Doesn't matter how spiritual it sounds, how good it sounds.
ไม่ว่าการนำตรงนั้นเนี่ยมันจะฟังดูฝ่ายวิญญาณขนาดไหนฟังดูดีมากแค่ไหนหรือมีเหตุผลดีขนาดไหนก็ตาม
Look at John 17:17.
ให้เรามาดูในยอห์นบทที่17ข้อ17 ด้วยกัน
Right? It says, sanctify them by your truth. Your word is truth.
ขอทรงโปรดชำระเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริงพระวจนะของพระองค์เป็นความจริง
So we just read the Spirit, the Holy Spirit is the Spirit of truth.
เราก็เพิ่งอ่านกันไปเมื่อกี้ว่าพระวิญญาณนั้นเป็นพระวิญญาณแห่งความจริง
He guides us into all truth.
และพระองค์ก็นำเราไปสู่ความจริงทั้งมวล
And here we learn that the Word is truth.
และตรงนี้เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้จากข้อนี้ว่าถ้อยคำของพระองค์เป็นความ จริง
All right, let me give you one more verse for today.
และผมก็อยากจะให้ข้อพระคัมภีร์อีกหนึ่งข้อนะครับสำหรับวันนี้
In 1 Thessalonians 5:21, it says,
ใน 1เทสโลนิกาบทที่5ข้อ21ได้บอกว่า
test all things,
จงพิสูจน์ทุกสิ่ง
hold fast what is good.
สิ่งที่ดีนั้นจงยึดถือไว้ให้มั่น
Test all things.
จงพิสูจน์ทุกสิ่ง
So any leading we receive,
การนำใดก็ตามที่เราได้รับมา
anything that anybody says,
หรือว่าอะไรก็ตามที่คนคนนั้นเขาได้บอกไว้
trying to lead us into a decision,
เพื่อที่จะนำเรา ไปสู่การตัดสินใจ
Whatever it is,
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม
test it.
คุณต้องพิสูจน์ก่อน
With what?
พิสูจน์ด้วยอะไร
With the truth,
ด้วยความจริง
with the Word of God.
ด้วยถ้อยคำพระเจ้า
Because if it is the Holy Spirit,
เพราะถ้าเป็นการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆก็จะต้องตรงกันกับถ้อยคำของพระเจ้า
it'll line up with the Word of God. Amen.
เอ เมน
So this is our heart for this year,
นี่ก็คือหัวใจของเราสำหรับปี นี้
that each one of us be led by the Holy Spirit according to the Word of God.
ที่เราอยากจะเห็นทุกคนนั้นน่ะได้เข้าใจถึงการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นการนำที่ตรงกันกับถ้อยคำของพระเจ้า
All right. We will continue talking about this subject.
แล้วเราก็ยังจะแบ่งปันกันต่อในหัวข้อนี้นะครับ
Let's pray.
แต่ว่าเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อน
Father, we thank you for this truth.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับความจริง
Thank you that your Spirit lives in us to guide us.
และขอบคุณที่พระวิญญาณของพระองค์อยู่ภายในเราเพื่อจะนำเรา
And we surrender every area of our lives
เรายอมจำนนชีวิตของเราในทุกๆด้า น
to the leadership of the Holy Spirit.
ต่อการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นผู้นำเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
God bless you. We will see you again.
ขอพระเจ้าอวยพรแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ